น้ำออกขนาดนี้นะครับ แผงโซล่าเซลล์ นะครับ แบบ mono นะครับ เป็น mono half cell นะครับหนึ่งแผงขับกับ ปั๊ม submerse นะครับ2 นิ้ว อันนี้ตัวเดียว ปั๊มอยู่ข้างล่างนะครับความชัน เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับนู่นชันมาก ความชันประมาณ น่าจะประมาณ 12-13 เมตรนะครับ ชันมากลึกประมาณ13 เมตรแล้วก็ชันเป็นแนวดิ่งเลยแหละ แต่ว่าปั๊มมันเป็นปั๊ม submerse นะมันขึ้นแนวดิ่งได้อยู่แล้วที่ผมเลือกใช้ปั๊มตัวนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับหลายๆท่านที่ อยากจะเอามาใช้งาน ก็คือปล่อยทิ้งๆไว้แบบนี้แหละอันนี้แปลงหญ้าหวานอิสราเอลที่ไม่ได้ดูแลอันนี้ผมก็ เอามาลองใช้ดู นะครับ ก็จะได้น้ำประมาณนี้เนาะเวลาแดดเบาแดดแรงอันนี้ต่อตรงไม่ผ่านตู้ controller นะครับ แดดก็เริ่มเบาลงเป็นจังหวะใครจังหวะมัน ตามจังหวะแดดแรงๆอันนี้แดดประมาณบ่ายโมงนะครับ วันนี้ก็เมฆเยอะสักหน่อยนะครับ แผงเดียวขับไหวนะครับอันนี้งบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท นะครับไม่เกิน 10,000 บาท เป็นปั๊มที่ต่อตั้งแต่ท่อ2 นิ้วนิ้วครึ่ง1 นิ้วได้นะครับก็อันนี้นิ้วครึ่งนะสายนิ้วครึ่งก็เต็มสายเลย นะครับเต็มสายเลย ทดลองให้ทุกท่านได้ดูนะครับแผงบวกปั๊ม บวกสายเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะครับ ไม่รวมรถเข็นนะรถเข็นผมติดไว้ของผมอยู่แล้วนะครับตอนจะ เอาน้ำเนี่ยก็คือ เอารถขึ้นเอารถเข็นมาแล้วก็เอาปั๊มไปจุ่มแล้วก็เสียบปลั๊กแค่นั้นเอง เสร็จเลย ครับส่วนอายุการใช้งานก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะทนแค่ไหน ให้สายมันครับเนาะ ผมเอาใส่ที่สูงๆตรงนี้ไว้ก่อน นะครับ พลังงานฟรี เราก็ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละมันจะไหลของมันไปเองครับ ปล่อยไว้เยอะก็ชุ่มไปเยอะยิ่งปีนี้ แล้งจัดๆแน่ๆนะครับ ก็ต้องหาแหล่งน้ำไว้แหล่งน้ำเรามีอยู่แล้วแต่ว่าเรามีเครื่องคูโบต้าที่ต้องสูบประจำอยู่แล้วแล้วก็มี ต้องใช้น้ำมันเนาะแต่นี่ก็คืออยากให้ คุณพ่อแก ทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆอันนี้แดดหมดดูว่ามันจะขึ้นไหมถามว่ามันขึ้นไหมมันก็ขึ้นแต่มันก็จะเบาลงอันนี้แดดเบาเบาหมดเลยแหละ เบาหมดเลยแหละ มันก็จะเบาลง นะมันก็จะออกประมาณนี้อันนี้แดดเบาๆแบบไม่ได้จ้ามากนะครับเมฆมันเยอะนี่ แผงก็ยังปั่นไฟได้อยู่นะครับ ยังปั่นน้ำได้อยู่แต่อาจจะไม่แรงมากพอแดดมาก็ แรงตามแสงแดดเนาะ ถ้าจะให้ดีก็ขึ้นปั๊มก่อนนะครับ อันนี้แดดมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคนะผมสำหรับผมเนาะใช้งานสัก3 เดือนถ้าไม่เป็นอะไรก็คืนทุนแล้วนะครับแล้วส่วนเราจะต่อท่อ นะครับยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่จริงๆมันเป็นปั๊ม submerse อะ ต่อไกลไม่ได้นะครับ ชันได้แต่ถ้าไกลมากๆเนี่ยเวลา แดดมันหมดใช่ไหมครับเวลาแดดเหมือนเราดูดหลอดดูดน้ำจากหลอดกินนะครับ เวลาเราดูดขึ้นมายิ่งหลอดยาวมากๆเวลากว่าจะถึงปากเราแล้วเราเลิกดูดเนี่ยมันก็จะไหลคืนก็เหมือนกับปั๊มตัวเนี้ยแผงเวลามันโดนแดดปั๊มมันก็ทำงานเวลาแดดมันหมด ปั๊มก็หยุดน้ำไอ้ที่ค้างอยู่ในท่อก็ไหลกลับไปตามสายนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียของ submerse ก็จะเป็นประมาณนี้คือมันไม่ค่อยเก็บน้ำให้รุ่นนี้มันไม่เก็บน้ำนะมันไหลย้อนกลับหมด นะครับมันไหลย้อนกลับเกือบหมด โอเคแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับงบประมาณ น้อยๆนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกอย่างเงี้ยแผงเดียวอย่างเงี้ยผมใส่รถอันนี้ใช่ไหมอันนี้ยังไม่ทำดีเนาะ เดี๋ยวทำโครงทำอะไรใส่ให้มันดีแล้วก็ ทำซับตรงนี้หน่อยใส่พลาสติกใส่กันสะเทือนตรงนี้หน่อยแล้วก็เวลาจะไปใช้งานตรงไหนนะครับ เข็นขึ้นท้ายกระบะเลย ง่ายเบามากนะครับแผงนี้เบามาก เป็นแผงขนาด415 วัตต์นะครับแต่ว่าจะเป็นโมโนที่คุณภาพค่อนข้างดีเนาะตัวนี้ นะครับ38 โวลต์ ขนาดเท่ากับแผงโพลีที่ขายกันทั่วไป380นะแต่ว่า กำลังขับเขาจะเยอะกว่านะครับ ใช้งานได้ใช้งานได้นะครับ จะให้ดีก็คือปั่นขึ้นมาไม่ต้องสูงมากทำแท้งไว้ใกล้ๆแล้วก็ เอาน้ำลงไปใส่นะครับ ให้สายมันสั้นที่สุดเวลามันกลืนลงอ่ะเวลาแดดมันหมดอ่ะน้ำที่ไหลจะไหลย้อนกลับลงไปลำห้วยและไหลลงกลับไปในบ่อมันจะได้ไม่ไหลกลับไปเยอะมากเวลามันเติมขึ้นมามันก็มาค้างที่ถังเลยแล้วเราก็ต่อใช้จากถังอีกทีนึง ก็ได้อันนั้นก็จะดีมากๆนะครับ จริงผมมี submerse ที่เป็นไฟฟ้าอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มาใช้ เล่นๆนะครับใช้เล่นๆให้คนแก่ใช้ที่บ้านนะครับ นี่แปลงหญ้าหวานมันไม่ได้รับการดูแลมันไม่มีน้ำปีนี้มันแล้งจัดๆเลย โอเคครับ